มึงอะแดกข้าวเสียข้าวเปล่าๆมึงแดกหญ้าดีกว่า แม่เด็กเมื่อวานซืน กูเนี่ยนับถือศาสนาอิสลามนะกูเป็นคนไทย 100% เลยกูก็ให้ความเคารพกับพระพุทธเจ้าของศาสนาพุทธสวัสดีครับทุกคนครับเข้าเรื่องครับ <laughs> เอ้ย ปากกายังต้องมียางลบ เอ้ยดินสอยังต้องมียางลบปากกายังต้องมีลิควิด คนจึงต้องมีพระเยซูและที่แท้จริงแล้วคนก็ต้องมีคนดัดจริตอย่างอาจารย์แชมป์ วันนี้นะ กูจะพูดให้ฟังเลยนะเหมือนกับตอนสุดท้ายที่บอกว่าขอบคุณมากครับ สุดท้ายนี้ฝากถึงอาจารย์เบียร์นะครับอาจารย์เบียร์ก็เหมือนกับลูกแกะนะครับ กูจะบอกให้นะว่า กูเนี่ยนับถือศาสนาอิสลามนะกูเป็นคนไทย 100% เลยกูนับถือศาสนาอิสลามกูเชื่อในพระเจ้ากูไม่ได้นับถือตามกามพันธ์กูนับถือด้วยความศรัทธาแล้วกูก็ให้ความเคารพกับพระเยซูแล้วกูก็ให้ความเคารพกับพระพุทธเจ้าของศาสนาพุทธ เพราะว่าศาสนาของกูสอนว่าละกุมดีนะกุมวลียดีนศาสนาของเจ้าสำหรับเจ้าศาสนาของข้าสำหรับข้า คือถ้ามึงเชื่อแบบไหนมึงก็นับถือแบบนั้นมึงก็ทำตามแบบที่มึงนับถือแต่ศาสนาของกูสอนว่าอย่าไปดูถูกอย่าไปลบหลู่หรือว่าอย่าไปบอกว่าของมึงสู้ของกูไม่ได้ นี่ศาสนากูเขาสอนมาแบบนี้กูก็อยากจะถามอาจารย์แชมป์ว่าศาสนามึงสอนมาแบบนั้นหรือเปล่า คืออาจารย์แชมป์นะ มึงไม่ได้มาหาความรู้แต่มึงพยายามจะมา พูดฟังแล้วก็เหมือนกับว่าสิ่งที่นับถือเนี่ยมันไม่ได้เที่ยงแท้มันไม่ได้แท้จริงต้องเป็นพระเยซูเท่านั้นที่แท้จริงก็เหมือนกันของกูกูก็เชื่อของกูแท้จริงแต่กูไม่ว่าของใครปลอมกูไม่ว่าของใครไม่ถึงที่สุด เราควรให้เกียรติกันขนาดศาสนาพุทธเนี่ยยังมีตั้งหลายนิกาย ศาสนาคริสต์ก็ยังมีคริสเตียนคริสตังศาสนาของกูนี่ก็มีหลายหลายหลายนิกายเหมือนกันนะมีอะไรไอฮานาฟีชาฟีอีชีอะสุดท้ายแล้วไอ้พวกนี้มันก็ก้มๆเงยๆหันซ้ายหันขวามีอัลลอฮ์เหมือนกัน และถ้ามึงจะมาเถียงเรื่องศาสนาแบบเหมือนศาสนากูนี่ถ้ามึงจะเถียงศาสนานะกูว่ามึงละหมาดเสร็จแล้วมึงเก็บผ้าปูละหมาดแล้วมึงกลับบ้านไปทำมาหาแดกเถอะ นะ ตอนเล็กๆอะนะพ่อแม่สอนมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้แบบนี้พอโตมามึงก็เลือกเอามึงยังอยากจะใช้ศาสนาเดิมที่พ่อแม่มึงสอนมาหรือมึงอยากจะเปลี่ยนมึงก็เปลี่ยนไปตามวิถีชีวิตของมึงแล้วมึงก็ปักหลักเชื่อมั่นศรัทธาเพื่อให้เป็นมนุษย์ที่ดีเป็นตัวอย่างของคนรุ่นต่อไปให้สมบูรณ์แบบ ในการใช้ชีวิตอย่างสงบสุขไม่ใช่เอาของตัวเองไปด้อยค่าของคนอื่นนะ แล้วไอ อาจารย์เบียร์คืออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมความว่าคนตื่นธรรมมันเป็นข้อความ คือตื่นในความคิด กูเองเนี่ยนะทำไมกูฟัง อาจารย์เบียร์พูดที่กูฟังอาจารย์เบียร์พูดเพราะกูจะเอามาแตกปัญญาในความคิดกูจะเอามาเรียนรู้วิธีในการคิดกูจะเอามาเรียนรู้วิธีแยกแยะ กูไม่ได้ไปนับถือศาสนาพุทธแต่กูมาเรียนรู้แล้วมันจะทำให้กูตาสว่างนะกูจะตื่นขึ้นมาด้วยปัญญาแล้วกูก็จะมองเห็นว่ามันควรคิดแบบนี้มันคิดดีแล้วมึงคิดดูนะถ้าเกิดคนคิดดีทำดีพยายามแสดงออกในสิ่งที่ดีแต่พวกมึงแม่งพยายามมาลมมาต่อต้านเนี่ย มึงว่ามันใช่เหรอ มึงพยายามจะต่อต้านพยายามจะคอมเมนต์แบบว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีกูจะบอกให้นะไอ้จานแชมป์นะกูว่ามึงมาตัดหญ้ากับกูดีกว่านะมาตัดหญ้ากับกูเอาหญ้าไปให้วัวกินพอมึงเห็นวัวกินหญ้าเนี่ยนะอาจารย์แชมป์มึงจะคิดออกเลยว่ามึงอะนะถ้ามึงคิดแบบนี้มึงเปรียบเทียบแบบเนี้ย มึงอะแดกข้าวเสียข้าวเปล่าๆมึงแดกหญ้าดีกว่า นะนี่แหละชัดเจนที่สุดเลยกูไม่ได้เข้าข้างใครแล้วกูก็ <laughs> นี่แหละกูเอาแบบนี้แหละนะกูบอกเลยถ้ามึงจะพูดติเตียนคนที่ทำในสิ่งที่ดีไม่ว่าเขาจะนับถือศาสนาใดนะ มึงอย่าพูดกันเลย มึงอย่าพูดกันเลยดีกว่า กูก็ว่าจะไม่พูดแล้วกูว่ากูจะจบเมื่อคราวที่แล้วแล้วนะแม่กูมาเจอไอ้แชมป์พูดแล้วกูแม่งสะอึกเลย แม่เด็กเมื่อวานซืน มึงคิดได้ยังไงว่ามึงไปเปรียบเทียบเหมือนกับว่าของเขามันไม่ใช่อ่ะ กูเนี่ยนะ เราจะต้องสอนคนที่อยู่ในหมู่ของเราให้ศรัทธาให้เห็นค่า และเชื่อมั่นเขามีความศรัทธาเขาเชื่อมั่นแล้วเราก็ต้องสอนด้วยว่าอย่าไปแตะอย่าไปดูถูกกับศาสนาอื่นนะ มึงฝากอาจารย์เบียร์ว่าเหมือนลูกแกะกูก็ฝากมึงไว้แบบนี้แล้วกันนะอย่าไปแตะต้องศาสนาอื่นแล้วก็ไม่ต้องสะเอะ มาพยายามแบบวัดงัดข้อเพื่อที่จะแบบว่าให้รู้ด้วยวาทศิลป์อะไรพวกเนี้ยมึงเก็บไว้เถอะนะไอ้วาทศิลป์แบบนั้นน่ะโอเคสวัสดีครับแม่งของขึ้นอีกแล้วกูไอ้เหี้ย